เอานะครับ วันนี้ผมกับทหารเอกมีบุญนะครับ จะพามาเที่ยวเที่ยวไหนครับ
ป่า
ฮะ
เที่ยวบนป่า
เที่ยวบนป่าบนเขานะครับนี่ครับมาเก็บมะม่วงนะครับ กับทหารเอกมีบุญนะครับ นี่โชว์มะม่วงดิครับ นี่เดี๋ยวจะปอกให้กินนะครับนะรอแป๊บนึงนะครับ วันนี้มาเก็บมะม่วงกับทหารเอกบนภูเขาครับผม เดี๋ยวจะปอกมะม่วงให้ทหารเอกรับประทานแล้วนะครับ เอานะครับ ตอนนี้นี่ครับ ทหารเอกกำลัง กินมะม่วงครับ หวานไหม
หวาน
โอเคเยี่ยมพูดดิเยี่ยมมาก
เยี่ยม
พูดด้วย
เยี่ยม
เยี่ยมมาก พูดด้วยเยี่ยมมาก
หวานเยอะ
<laughs> หวานจะได้ป่ะ
หวานเยอะมาก
ไป <laughs> ดี อ้ำโอ้เก่งเก่งเก่งเยี่ยมมากเยี่ยมมากเก่งมากเก่งมากเก่งมาก นี่ โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับไม่หืม หืม โอเค โอเคโอเคครับ